สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้ สีเหลืองอร่ามนะครับ ที่ดอกดกมากเลี้ยงดูง่ายมากๆ เราก็จะคุ้นกันดีกับเวลาเดินทางหรือ ผ่านไปตาม ริมรั้วตามสถานที่ราชการ ตามบ้านต่างๆ ก็จะเห็น ต้นไม้ชนิดนี้อยู่นะครับ อยู่กันหลากหลายที่เลย ชื่อว่าทองอุไร ทองอุไรนอกจากเป็นไม้ประดับแล้ว ยังมีความเชื่อสำหรับ กลุ่มบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ ว่าผู้ปลูกทองอุไรจะมี หน้าที่การงานชีวิตครอบครัว เงินทองก็จะเจริญรุ่งเรือง นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ ทองอุไรดกๆนี่ก็จะเป็นในช่วง ปลายฝนต้นหนาว เพราะ มันจะไม่มีฝนมาชะล้างดอกออกนะครับทำให้ดอกอยู่ได้นานดอกสวยนะ จริงๆแล้วสามารถออกดอกได้ทั้งปีเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นออกดอกมาดกๆนี่ เป็นแหล่งอาหารของแมลงนะครับ เหล่าแมลงผึ้งต่างๆ ก็จะมากินน้ำหวานของเขา ครับในแง่ของการเป็นร่มเงานะครับ ทองอุไรก็ ให้ร่มเงาได้ดีเลยนะ ครับบังพรางแสงได้ เราสามารถปลูกทั้งประดับทั้งให้ร่มเงา ทั้งบังแสงได้ด้วยนะครับ การเลี้ยงดูไม่ยากนะครับ พวกนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะทน ขยายพันธุ์ก็ด้วยการปักชำตอนกิ่งต่างๆ ไม่ยากครับตัดไปชำก็ส่วนมากก็จะติดนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่หาไม่ยากแล้วและราคาก็ไม่แพงแล้วนะครับ ประมาณ 20 บาท 30 บาทก็สามารถซื้อไปปลูกได้แล้ว วันนี้ก็ชวนคุยเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ